ยิปรอคตราบ้าน
GypLiner System เป็นระบบติดตั้งผนังยิปซัมใช้สำหรับกรุทับบนผนังคอนกรีต ผนังก่ออิฐ โดยใช้คู่กับโครงคร่าวเหล็กยิปเฟรม ML50A และแผ่นยิปรอค1ด้าน เพื่อเพิ่มคุณสมบัติของผนังเดิม ไม่ว่าจะเป็นความเรียบเนียนสวยงาม กันร้อน กันเสียงรบกวน และซับเสียงได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสามารถติดตั้งได้สะดวก รวดเร็ว ในกรณีนี้ใช้แผ่นฝ้าเพดานโมเดิร์นอะคูสติกยิปล็อกยิปโทนบิ๊กลายควอตโตร 41 ที่มีคุณสมบัติดูดซับเสียง ลดเสียงสะท้อนได้เป็นอย่างดี เครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ในการติดตั้งมีดังนี้ แผ่นฝ้าเพดานโมเดิร์นอะคูสติกยิปล็อกยิปโทนบิ๊กลายควอตโตร 41 โครงคร่าว ML50A ฉากริมปอปลา ML6A ตัวยึดผนัง ML75 สกรูยิงแผ่นขนาด 75 มิลลิเมตร พุกเหล็กขนาด 6 มิลลิเมตร สกรูยิงโครงขนาด 13 มิลลิเมตร ผ้าเทปปิดรอยต่อ ปูนฉาบรอยต่อแผ่นยิปซัมยิปล็อกยิปฟิลซูเปอร์จอยต์ การเตรียมพื้นผิวในขั้นแรก ต้องตรวจสอบผนังก่อนว่าไม่มีรอยรั่วซึมอย่างแน่นอน กำหนดความหนาของผนัง GypLiner ถ้าไม่มีงานท่อหรืองานระบบต่างๆหลังผนัง จะกำหนดความหนาเริ่มต้นที่ 2.5 เซนติเมตร โดยตีแนวที่ฝ้าและพื้น แต่หากมีงานระบบเช่นไฟฟ้า ประปา ให้ติดตั้งงานระบบให้เรียบร้อยก่อน ขั้นตอนในการติดตั้งมีดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ติดตั้งฉากริมปอปลา ML6A ทั้งด้านบนและด้านล่าง ขั้นตอนที่ 2 กำหนดระยะยึดโครงคร่าว ML75 ขั้นตอนที่ 3 ติดตั้งโครงคร่าว ML50A ยึดเข้ากับ ML75 ขั้นตอนที่ 4 ติดตั้งแผ่นยิปซัม โดยตัดแผ่นยิปซัมให้ได้ขนาดตามต้องการ นำแผ่นยิปซัมไปติดกับโครงคร่าว ยึดด้วยสกรูขนาด 25 มิลลิเมตร เว้นระยะทุกๆ 30 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 5 การฉาบปิดรอยต่อ เทปูนลงในน้ำตามอัตราส่วนที่กำหนด ผสมให้เข้ากัน เติมปูนลงบนบริเวณรอยต่อ คาดผ้าเทป และรีดผ้าเทปให้สนิทกับรอยต่อ หลังจากนั้นฉาบปิดรอบที่ 1 แล้วรอให้แห้ง ขั้นตอนที่ 6 ฉาบปูนฉาบรอบที่ 2 ลงบนบริเวณรอยต่อด้วยเกรียงเล็ก รีดให้เรียบแล้วรอให้แห้ง แล้วต่อด้วยการฉาบปิดหัวสกรู และขัดด้วยกระดาษทราย หลังจากนั้นสามารถตกแต่งผนังได้ตามต้องการ สำหรับท่านผู้ชมหรือช่างท่านใดที่มีความสนใจ สามารถติดต่อเพื่อเข้ารับการอบรมเพิ่มเติมได้ที่ยิปรอคทีบ็อกโดยช่างทุกท่านที่ผ่านการอบรม จะได้รับประกาศนียบัตรการันตีจากทางยิปรอคที่ร่วมกันกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน